สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเฟิร์นนะคะ คุณครูเฟิร์นสอนวิชาคอมพิวเตอร์ระดับชั้นป .1 เดี๋ยวเปิดเทอมเราจะได้เจอกันนะคะเด็กๆ วันนี้ครูเฟิร์นจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันนะคะ ว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีอะไรกันบ้าง
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปพบกับพี่คลิกได้เลยค่ะ สวัสดีครับน้องๆ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันเถอะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชิ้นแรกเลย ก็คือ จอภาพ หรือว่ามอนิเตอร์ มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าคล้ายกับจอทีวีที่อยู่บ้านของน้องๆเลยครับ จอภาพทำหน้าที่แสดงผลข้อมูลต่างๆ ให้น้องๆมองเห็นและรับรู้ขณะที่เครื่องคอมพิวเตอร์กำลังทำงาน มาต่อกันที่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชิ้นที่ 2 กันเลยนะครับ ตัวเครื่องหรือว่าเคส มีลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม คล้ายกับตู้เย็นที่อยู่บ้านของน้องๆเลยนะครับ แต่จะมีขนาดเล็กกว่า ตัวเครื่องเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการประมวลผลข้อมูล ภายในตัวเครื่องยังสามารถจัดเก็บข้อมูลต่างๆ ได้เยอะแยะมากมาย เช่น เกม วิดีโอ รูปภาพ ไฟล์งานต่างๆ เป็นต้น ตัวเครื่องเปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์ ด้านหน้าตัวเครื่องมีปุ่มสำหรับเปิดและปิดเครื่องด้วยนะครับ เรียกว่าปุ่ม power นั่นเอง อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชิ้นที่ 3 เมาส์ มีลักษณะคล้ายกับหนู ก็เลยมีชื่อว่าเมาส์ทำหน้าที่ในการชี้ตำแหน่ง และใช้เลือกไอคอนต่างๆ ที่อยู่บนหน้าจอภาพคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชิ้นที่ 4 แป้นพิมพ์ หรือเรียกอีกอย่างว่าคีย์บอร์ดทำหน้าที่รับคำสั่งและป้อนข้อมูลเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยผ่านทางปุ่มต่างๆ ที่อยู่บนแป้นพิมพ์ ซึ่งมีลักษณะเป็นตัวอักษร ตัวเลข และสัญลักษณ์ อุปกรณ์ชิ้นที่ 5 เป็นอุปกรณ์เสริมที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือ หูฟัง headphone ทำหน้าที่ส่งข้อมูลที่อยู่ในลักษณะของเสียงต่างๆ ให้น้องๆได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นเสียงมาจากเกม วิดีโอ หรือเพลงต่างๆ นั่นเองครับ เพื่อให้น้องๆ จดจำได้ง่ายขึ้น พี่คลิกมีเพลงมาให้น้องๆฟังด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยครับ
คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไร ไหนมีใครรู้บ้าง ผมครับ มีจอมอนิเตอร์ มีเคสอยู่ข้างๆ มีเมาส์และคีย์บอร์ด คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไร ไหนใครจำได้บ้าง หนูค่ะ มี จอมอนิเตอร์ มี เคสอยู่ข้าง มี เมาส์ และ คีย์บอร์ด
เป็นยังไงบ้างครับ พอจะทำให้น้องๆ จดจำอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์ได้บ้างไหมครับสำหรับวันนี้พี่คลิกขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรารู้จักกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมเด็กๆ จะได้สัมผัสกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของจริง แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ